<laughs> เอ๊ะเหรอ กินด้วยบอกสิ
Like AC/DC?
อยากคุย
Oh, I thought you were gonna play one of the videos.
คุยหน่อย นี่ก็หยุดพักนะคะ ให้นมน้องนะอันนี้เป็นนมเจนะคะ เจก็ขับรถมาแล้วก็ปั๊มมาด้วยนะคะ แล้วก็ให้น้อง ฮะดื่มนมมาดื่มนมแม่เหรอ นี่นะคะ ข้างนอกนะหิมะตกนะคะ ตรงนี้ก็คือที่ที่สูงที่สุดนะคะ นี่อยู่บนภูเขานะ เราจะผ่านตรงนี้ไปแล้วก็เดี๋ยวไปตกปลานะคะ หิมะยังเยอะอยู่เลยฮะหิมะยังเยอะอยู่เลย ใช่ไหมครับ นี่ หยุดให้นมน้องนะคะ ก็เดี๋ยวทริปนี้จะไป 4-5 วันเลย นี่เป็นการตกปลาครั้งแรกของออสตินนะ เห็นปลาใช่ไหมครับ First fish ตอนนี้ก็อยู่ใน camper แล้วนะคะเพิ่งตื่นกันเลยใช่ไหมครับ เจก็เปลี่ยนชุดให้น้องแล้วนะคะ ช่วงนี้น้องจะแบบ เป็นเหมือนเป็นผดเป็นผื่นเยอะนะคะ แล้วก็ผิวแห้งนี่ ดูเขาเกาเขาเองนะคะ เจเลยต้องใส่ถุงมือให้ตลอดเวลาเลยตอนนี้นะคะนี่ อันนี้หมอบอกเป็นเรื่องปกตินะคะ เด็กบางคนก็จะเป็นแบบนี้นะ ผิวแห้ง ผิวแตกนะคะ แล้วก็มีผดผื่น ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ยิ้มเร็วใช่ไหมคะนี่เพิ่งตื่น <laughs> เพิ่งตื่นครั้งที่สองนะคะ บอกสิฮัลโหล ฮัลโหล ใครจะไปตกปลายกมือขึ้น เย้ ใครจะไปตกปลายกมือขึ้นเดี๋ยวแน่ ใครจะไปตกปลายกมือขึ้น ออสติน ออสติน <laughs> นี่นะคะ นี่มีคนได้เก้าอี้ใหม่อีกแล้วนะคะ แต่เจเอาผ้ารองไว้ก่อนนะคะ เพราะวันทีน้องอึเนาะ นี่นะคะ คนได้เก้าอี้ใหม่ ได้ของใหม่ทุกวันเลย บอกสิ นี่เพิ่งซื้อมาเลยนะคะ ดู ป้ายยังไม่ได้แกะออกเลย ชอบไหมครับ ชอบไหม ชอบไหมครับ อู้เร็ว อู้ อู้ เออ ไหนจับโชว์หน่อยแล้ว จับโชว์ จับโชว์สิ จับโชว์หน่อย เห็นตัวเองในกระจกนะ เห็นตัวเองในกล้อง ฮะ ชอบไหมครับ ใครน่ะ ใครน่ะ โอ้ น้อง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 เหรอ น้อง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 เหรอ โอ้ ออกไปดูอากาศยามเช้าวันนี้นะคะ โอ้ย อากาศดีมากเลย โน่นนะ ที่ที่เราจะตกปลาวันนี้นะ เดี๋ยวเจจะย้ายอีกที่หนึ่งนะ วันนี้จะอยู่แค่2 วัน โน่นเพื่อนมาวินนะคะ อยู่ทางโน้น อากาศดีมากเลยนะคะ เดี๋ยว โอ้ เล็บน้องยาวมากเลยนะ แล้วยาวเร็วนะ อันนี้เป็นที่ตะไบเล็บของเด็กนะคะ เป็นของเด็กโดยเฉพาะเนาะ น้องจะไม่ค่อยชอบเนาะ ไม่ได้หรอกฮะ <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ อาจจะไปตกปลานิดหน่อยนะคะ แต่มาวินไปนะคะ เจกับน้องออสตินจะอยู่ที่เนี่ย เดี๋ยวตอนเย็นๆบ่ายๆให้แดดดีกว่านี้หน่อย เดี๋ยวพาน้องออกไปเดินเล่นนะ ตรงที่นี่ก็จะมีเป็ดด้วยนะ มีเป็ดตัวเล็กๆอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปเดินดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ เราจะอยู่ที่นี่กันอีก1คืนเนาะ แล้วก็คืนต่อไปจะไปอยู่ที่หนึ่งนะคะ อีกที่หนึ่งก็ คนจะเยอะกว่านี้นะคะ จะ มีปลาเยอะกว่านี้นะคะ ที่เนี่ยโชคดีนะมีอินเทอร์เน็ต แต่อีกที่หนึ่งไม่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ
Myself.
I haven't tasted it yet.
<laughs>
<laughs>
นี่นะคะ
No.
พามากินขนมกับพาพา
Good.
นี่พาออกมาตากแดดบ้างนะคะ
Wow. We made a mistake. We got it. Next time we'll get it dialed in. We have to cut the apple slices.
Thin slices. Yeah.
พี่ปูมาแล้วนะคะ นี่นะคะ ผักกุ่งฝรั่งนะคะ <laughs> พี่ปูบอกนะคะ
ใช่
นี่ พี่ปูบอกว่าอร่อย มันก็แปลว่าเปรี้ยวๆดิเปรี้ยวๆมันๆเหรอ
อร่อยมันจะมัน เพราะว่าเวลาเราดองแล้วมันจะออกน้ำข้าวน้ำซาวข้าวกับอันเนี้ยมันก็จะเปรี้ยวหน่อยนึงเนี่ยมันก็จะพาให้เปรี้ยว
นี่นะคะ นี่
แต่มันก็ไม่เปรี้ยวมาก
ผู้รู้ ฝากช่องพี่ปูด้วยนะคะ
จะดูเข้ามาอีกทีนะ
ปูนาพาเลาะไม่ใช่สิ
<laughs>
ชื่ออะไรชื่อช่อง
เพจอะปูนาพาล้อชีวิตในอเมริกาส่วน YouTube อะปูไทยสะใภ้อเมริกา
ฝากด้วยนะ ฝากเนื้อฝากตัว
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ <laughs>
<laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองเก็บอันนี้นะ แล้วไปตกปลาก็มาทำอาหารกินกันนะคะนี่
นั่งคะ
นี่ลองให้พี่ปูซ้อมนะคะ
ซ้อมค่ะซ้อม
เอ้ยแบะแล้ว
Yeah. Oh, why is he shaking so much? Oh, is that you?
มันเคี้ยวมันเคี้ยว
นี่นะคะ นี่เจก็ทำผัดผักนะคะ ใส่หมูนะคะนี่เสร็จแล้ว อันนี้ก็เป็นเขียวหวานนะคะ เขียวหวานเนื้อนะคะ เขียวหวานหมูนะคะทำแบบนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาอาหารไปจอยกันนะไปรวมกันนะคะทำไม่ต้องเยอะนะคะ นี่เจก็กินเผ็ดๆหน่อยส่วนมาวินก็ผัดผักฝรั่งก็กินผัดผักแบบนี้นะคะ นี่นะคะ วันนี้มากินข้าวข้างนอกกัน
คนละ
ปิกนิก
ตักบาตรก่อนนะคะ
ตักบาตร เนี่ยค่ะแล้วก็มีเจอนี่มีเจอซี่ด้วยนะคะ
ตักบาตรก่อน ตักบาตร
เจอซี่ นี่ เอ๊ะเหรอ กินด้วยบอกสิ
Like AC/DC?
อยากคุย
Oh, I thought you were gonna play one of the videos.
คุยหน่อย
That's some good sized chunk.
เอ้ ยดู
No,
Good.
not do what we want.
Yeah, I was going to buy my dad's house.
เยอะกินข้าวร่วมกันนะคะ
He had 5 acres.
ก็อาหารมาจอยกันแต่
But with the relatives, it's too much problem, so I bought that other house.
อากาศหนาว มากนะเห็นอย่างนี้
That house 2.5 acres, but it's on the water.
น้ำมูกไหลเลยนะคะก็มีเพื่อนมา วินแล้วก็มีเคนแล้วก็มีพี่ปูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะย้ายที่ไปอีกที่หนึ่งนะคะ จะคนเยอะกว่านี้ โอ้ยนี่อยากคุย อยากคุยเหรอแง่แง่แง่เหรอ โอ้ยไอ้เบิร์บ หนาวไหม
Okay, always gotta be someone.
Good night. Good night. Good night. Good night ค่ะ Good night. Din, din, din. Good night. Good night. You want to say something? Ooh. Ooh. Asin. Asin.
ออสติน
Spooky outside. So dark. What did I hear? What was that noise? What was that noise? What's that sound?